ดีค่ะนี่นะคะ นูนูนนะคะ อันนี้น้องสาวของแม่แดงนะคะโอ้โหเอาขนุนมาให้นะคะแล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะแม่แดงสั่งสั่งมาให้โอ้ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะก็ขอให้แม่แดงนะคะแล้วก็ครอบครัวแม่แดงนะคะแล้วก็นี่ค่ะคุณแม่ทั้งสองนะคะขอให้มีความสุขนะคะแม่สุกับแม่ตุ๊กนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะก็ขอให้แม่แม่เฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะโอ้ยถูกใจลูกสาวแม่แม่มากนะคะเอยืนนิ่งเลยนะคะ <laughs> ยืนนิ่งเลย
ยืนนิ่งเลย
<laughs> พี่ดาวยืนนิ่งเลยนะคะวางขนุนกินกล้วย <laughs> วางขนุนกินกล้วยเลยนะคะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อนเออคุณแม่หิ้วของฝากมาให้นะคะทั้งกล้วยทั้งขนุนนะคะลูกโตๆนะคะกล้วยนะคะกล้วยแบบลูกใหญ่ลูกเต็มมากนะคะนี่เก็บภาพบรรยากาศนะคะ <laughs> ถ่ายรูปกับลูกสาวตัวโต <laughs> เอาไปโชว์แม่แดง
ไปโชว์ไม่แดงไปโชว์ไม่แดงเล
<laughs> คุณแม่บอกเอาไปโชว์แม่แดงนะคะ
ย โอเค
<laughs>
ส่งให้แม่แดง ถ่ายคู่คนได้ไหม
ให้ คะ
ถ่ายคู่คนนะจ๊ะ
ถ่ายคู่แน่โจถ่ายคู่ให้แม่แน่
ไม่ค่าครู
อ๋อ
ค่าครู
อ่ะให้แม่ยกยก
ยกทีละคนเหรอ
ยกอธิษฐานพร้อมกันเลยค่ะ
ยกพร้อมกันยกพร้อมกันเลยเอาใส่เลยเออ
<laughs> วันนั้นลงเอ้ยอีพ่อจะไปนะเขา บอกแล้วว่าพอแล้วพี่ดาวพอแล้ว
เออ
เออ
อันนี้ถ่ายให้แน่
เอ อถ่ายวิดีโอเหรอคะแม่หรือยังไง
ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูป
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่คุณแม่รอดท้องช้างนะคะก็ขอให้คุณแม่นะคะไปไหนมาไหนก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะก็ขอให้คุณแม่เฮงๆรวยๆนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะ
แล้วสุกแล้ว
อื ม <laughs> นี่คุณแม่มีความสุขนะคะยิ้มแย้ม <laughs> ได้มาเจอลูกสาวตัวโตๆนะคะ
ผู้ขาผู้ซ่ารถตกซ่าไอ้ตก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 ไอ้ ความเจ็บอะไรต้องถึงให้ ขอบูชาบารมีคุณพ่อ ปกปักรักษา เป็นโตอยู่หลังกำลังอยู่หน้าผู้ชายผู้สามประปายผู้สองว่าใจดีเฮาพุทโธพุทธัดจงจัดออกไป ลงมาเป็นคนจะตกมาเกิดนะมาทำบุญพุทธายเหลือสัพพะสัพพสุขสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรจงปัดเป่าออกไป ต่อไปนี้ก็ขอให้มีแต่สุขไปใส่ให้รับด้วยเงินทองเด้อเข้ามาค่ะ
นะขึ้นนะคะ
สุขไปใส่หลังไหลเข้ามารวยรวยรวยสาธุ
อือฮึ
เอ่อ สาธุ
เออ
กอดก็ได้กอดขาโชว์ไม่แดงนะ
เดี๋ยวกอดกอดดูคุณแม่
กอดแบบนี้เลยอะกอดงวง
เออกอดนี้เลยเนี่ยกอดนี้เลย
เนี่ย
มาทางนี้สิเนี่ย หน้ามาทางนี้เออเนี่ย
นี่
อ่า
นี่แม่แดงแม่แม่สุกับแม่ตุ๊กใช่ไหมคะน้องน้ำพูดถูกใช่ไหมคะเออ มาถึงได้มากอดลูกสาวแล้วนะคะ ลูกสาวตัวโตนะคะ
ค่ะ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่นะคะ คุณแม่บอกตัวใหญ่
กัดน่วมเลย
เอ็นดูกินขนุนนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ของฝากนะคะ ไม่รู้ว่าใส่ได้หรือเปล่า
ใส่ได้พอดีเลย ข้างขวาหรือเปล่า พอดีเลย
<laughs> โอ้มีของฝากให้
อ๋อจะเอานี้มาจำหน่ายด้วยเหรอคะ
อะไรคะ
เอามาจำหน่ายด้วย เอาพวกชาเอาพวกงาพวกหางอะไรอย่างเงี้ย เอามาจำหน่ายด้วยเหรอคะ
ก็มีอยู่ครับ
อ๋อมีที่ที่นั่นน่ะเหรอเห็นเขาตั้งตั้งไงใช่ไหมคะ
ครับที่ตั้งก็มีหน้ารถคน
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นของ
เป็นของฝากให้
อ๋อนี่ของฝากพี่ดาว
<laughs> ของฝากให้คุณแม่ ขนขนุนมาให้ตั้งไกลขนุนลูกใหญ่ๆนะคะ
เป็นเล็กน้อยๆครับผม
<laughs>
จะไม่เยอะ
ของฝากให้คุณแม่ที่รักและเอ็นดูลูกสาวตัวโตๆ <laughs> ตัวโตจริงๆ
อ๋อ
คุณแม่บอกตัวโตจริงๆ
จริงๆเลยอ่ะเนาะ
<laughs> โอ้ <laughs>
ใจดีมากเลย
ใจดีคุณแม่บอกพี่ดาวใจดีนะคะ
ของไม่แดงอุ้ย
อืมลูกสาวแม่แดง
แม่แดงถึง
โอ้คุณแม่บอกทำไมแม่แดงถึงรักนะคะ แล้วก็คิดถึงนะคะ แม่บอกพี่ดาวน่ารักแบบนี้ยังยังพี่ดาวจะไปไหน
รถสีนวลจะไปใส่อีก
<laughs> รถสีนวล
ถอยมาอย่างก่อน
นี่นะคะ ก็ของพี่ดาวก็มีของเพื่อนๆก็มีนะคะ แม่แม่
โอ้เมื่อวานเนี้ย
<laughs>
เดี๋ยวดูไลฟ์กำลังเดินทางตลอดเลยแม่
อันนี้ <laughs> ของพี่ดาวนะคะโอ้โหขนุน ขนุนลูกโตมากนะคะ มีกล้วยด้วยนะคะ มีทั้งกล้วยมีทั้งขนุนนะคะ เยอะนะคะ อันนี้นี่ค่ะ แล้วก็มีให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่แดง แม่สุแม่ตุกมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกนะคะ
มือหอนมือมันก็จะทุกคนนะห้าละเตมาครบทุกคนละเต
เออ ปั๊บ เฮ้ยเรามันคือรถคันนี้มันดีครับ
อืม เครื่องเครื่อง
ไหนไหน
ไปเลยเอาครบ
ไหนบอกเครื่องนี่บอกเครื่องนี่บอก
เอ๊ะเขาเขาจัดเป็นกองมาอะไรได้ดิเออ
บอเขาคัดมาเรียบร้อยเป็นกองแล้ว เขาคัดมาเป็นกองของผู้ใดกองไหนแน่
ขึ้นนี่มันบ่แก่ขึ้นน่ะมันจังแก่ขึ้นน่ะมันจังแก่นายเอาขึ้นน่ะเร็ว
มีจักคนถามเนี่ย
มีจักตู
นี่ไหนค่อยเป็นกองวะเนี่ย
เออนั่นแหละเป็นกองแล้วเขามีจักตัว
มีอะม่วงพร้อม
ไม่ใช่เอาเอาตัวเองคน
เดี๋ยวต้องต้องต้องถามผู้กำกับโอ้ผู้กับ
เดี๋ยวเอานั่นเอาเอา
เออผู้กำกับเอามาจากไหน
เอาเอาว่าจังไหนลุง
เออ
เออ
เด้อนี่เอา
เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้าเอาลุงเอาเว้าเอาลุงเว้า
เออ
เออ
อันไหน
เอาเอาเอาสิเบิ้งอันนี้ของผู้ใด
เขาจะเป็นกองอยู่ครับนั่น
เออนั่นแหละ
เราจะไปกองของ
เออ
อืม
นี่ตรงมันอยู่
นี่นี่
นี่บักมี่
โน่นั่นกองหนึ่ง
ตรงโอ้
นี่นี่
เห็นเด็ก
แม่แม่บอกมาพยานมาได้นะ เออตอกตอกตอกเนาะ
ขมื่นตัวใหญ่ก็ต้องกินเยอะไปหน่อยนะคะกลัวไม่ได้นะคะ
เออ เรียกควรโตกโตกตอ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 ก กลัวไม่ได้นะดิ
เอาตัวนั้นน่ะ
อันนี้นี่กองนึงครับ
จะเคลียร์หน่อยเคลียร์เดียว เอาตัวนี้ก็ได้
เอามีจักมีจักสุดนี่
ขันเอาใส่รถ มันครบบ่มันจะชุดถามก่อนมัน
อันละเด้อนี่เด้อ
เอาแสดงว่า
หาคนบ่แม่นสิอยู่นี่หาขั้นแม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหาขั้นเล
หาขั้นสร้างสองโตก็มีหกคนตัวเนาะ
ยเยอะ เออโคน้ำบ่แม่นตัวนี้สองตัวตีนี่
เออตัวนี้สอง
เออตัวนี้สองตัวของเฮาตัวนี้ติ
เอาแสดงว่าเขาปั่นไม่เฮ้าน้ำตัวสั่น
เออ
จ้า
เอาไป
เอาเฮาก็เอาคือกันสั่นเอาเดี๋ยวเขาปั่นไม่เฮาคือกันเจ้านี่เอากล้วยเอากล้วยนี่เขาปั่นไม่เฮา
ตัวสอง
นี่
คือกัน
นี่
เอา
มีกล้วยอันหนึ่งเนี่ยอันนี้มีกล้วยเครือหนึ่งแล้วก็อันนี้สี่ลูก
เออมีโอ้นี่สี่ลูกอืม
อันนี้ก็แบ่งให้ทุก อันนี้คือเอามาจากพิจิตร
นั่นแหละ
เอา
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน
เอาหยิบเอา
เราให้จบ
เอาให้บุญทรงเคี้ยไงก็ได้บุญทรง ลาเอาลาเอาเคี้ยเล็กก็ได้
นี่นี่นี่
เอาเอายกเอา
คนละสามสี่หน่วย
ของตัวนั้นนี่เอง
ยกไปไว้
แบ่งเลย
โอ้
โอ้ย
อุ้ยเอาไปอย่างนี้พอแล้วเจอกล้วยพิจิตรเราเป็นยังไง มันกล้วยสุรินทร์เนี่ย
สองคนหามันแล้วน่ะ
มันสุกกันเด้อนี่หอมแล้ว
ไปตัดเองด้วยเครือเนี้ย
หอมตัว
หอมแล้วสุกแล้ว
โอ
ไป้ตัดเองนะ
คุณแม่บอกไปตัดเองนี่ได้ให้ลูกสาวได้ทานเลยให้พี่ดาวได้ทานเลยนะคะ
หอมแล้วนี่ได้กินแท้เนี่ย สาวให้ได้กินแท้
นี่ขนุนอีกสี่ลูกสี่ลูก
หมออ่ะกระตวมเอาเอาไปเลยครับขมันกระตวมไปเลยครับ
นี่สี่
กระตวม
สี่หน่วยนั่นแหละ
อันนี้แม่แม่ซื้อทุเรียนมาฝากน้องช้างนะครับผม
เอ
ทุเรียนไร้หนามครับผม
อนี่ดูคุณแม่คุณทุเรียนไร้หนาม
ครับผม
ทุเรียนหนามสั้นคุณแม่บอกทุเรียนหนามสั้นนะคะ
แต่ระวังยางมันติดมือนะครับผมยางมียางด้วยทุเรียนมียางด้วย
อยากเอาเป็น
แล้วนี่ก็นี่สุกแล้ว
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ได้
อยู่หลาย
ได้พิเศษแล้วพี่ดาวอ่ะ ได้พิเศษแล้ว แล้วก็ได้ได้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ได้นะคะ นี่ได้ครบทุกเชือกเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่แดงแม่สุแม่ตุ๊กอีกครั้งนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ปราศจากโรคภัยค่ะ เฮงเฮงรวยรวยๆตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ น้องน้ำก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ